สวัสดีครับ สำนักศิลปากรที่ 4 กรมศิลปากรกำลังขุดแต่งแล้วก็ขุดศึกษาโบราณสถานที่สระมโนรา เป็นแหล่งน้ำกลางเมืองลพบุรีเลยนะครับ แล้วต่อไปเนี่ยก็จะปรับปรุงให้เป็นสวนสาธารณะและเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย ที่นี่เคยเป็นแหล่งน้ำสำคัญตั้งแต่ในสมัยยุคขอมแล้ว มีการใช้พื้นที่หนาแน่นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18-19 ในยุคขอมต่อสุโขทัยอยุธยาพอมาถึงในสมัยอยุธยานะครับ รัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ก็เป็นบ่อพักน้ำก่อนที่จะส่งเข้าไปในพระราชวังหลวง เพราะฉะนั้นที่นี่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งหลายยุคสมัย แต่ในช่วงเวลานี้ผู้คนจะสนใจเกี่ยวกับประเด็นเรื่องขอมเขมร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัชกาลพระเจ้าชัยรมันที่ 7 นะครับ การขุดศึกษาที่นี่จะมีส่วนช่วยในการไขปริศนาทำให้เราเข้าใจสังคมในช่วงเวลานั้น เดี๋ยวผมอธิบายความหมายของชื่อก่อนนะ คือชื่อนี้ที่จริงเป็นชื่อที่ชาวบ้านตั้งขึ้นมาเองนะครับสระมโนรา มาจากการพบชิ้นส่วนปูนปั้นเป็นรูปบุคคล ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเข้าใจว่าหมายถึงนางมโนรา แล้วก็เลยตั้งชื่อสระตั้งชื่อถนนในละแวกนั้นนะชื่อเดียวกันกับความเข้าใจนี้ แต่ว่าปัจจุบันนี้รูปปูนปั้นไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการพบเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะนำเสนอข้อมูลก็แล้วกัน ที่ผมทราบข้อมูลเนี่ยทราบมาจากคุณพานีหลุยเจริญหรือว่ามะเหมี่ยวนะครับ ซึ่งเป็นนักวิชาการท้องถิ่นที่นี่
ถ้าเป็นกินรีแล้วก็มีกินรีตัวกลางตัวหนึ่งมันเป็นตัวท็อป ก็เลยตั้งว่าให้น่าจะเป็นนางมโนรา นางมโนราเป็นกินรีที่เป็นตัวที่สวยที่สุดที่พระสุทนชอบหรืออะไรตามตำนานนี้ค่ะ ก็เลยเรียกว่าเป็นมโนรา ก็เลยเรียกว่าสระมโนรา เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเป็นอโนดาตหรือเปล่า
สระน้ำแห่งนี้กรมศิลป์เคยขุดตั้งแต่ปี 61 แล้วก็พบว่าอย่างน้อยมี 3 ยุคนะครับ คือยุคทวารวดี ยุคขอม แล้วก็สุโขทัยอยุธยา ในยุคทวารวดีเนี่ยยังพบส่วนที่เป็นร่องรอยคือมีอิฐปูอยู่ เพียงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนั้นจะเป็นสระน้ำหรือเปล่า ส่วนในยุคขอมพุทธศตวรรษที่ 16 17 18เนี่ยมีกิจกรรมการใช้งานหนาแน่นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18คือช่วงที่สร้างปรางสามยอดหรือว่าปราสาทสามยอดที่เห็นถัดไปถัดจากสระน้ำไม่ไกลนี่แหละ แล้วก็กรมศิลป์เนี่ยคาดการณ์ตามป้ายเนี่ยนะว่าน่าจะเป็นบ่อน้ำแล้วก็มีการนำดินที่ขุดเนี่ยไปใช้ถมในพื้นที่เมืองลพบุรีด้วย ในขณะที่คุณมะเหมี่ยวเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นเนินดินที่เราเห็นที่ปรางสามยอดเป็นไปได้ไหม จากตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คืออยู่ทางด้านหลังปรางสามยอดนะครับคุณผู้ชม ในกล้องเนี่ยจะเห็นว่ามีตึกบังอยู่แต่ว่าถ้ามองเลยไปจะเห็นยอดปราสาทหรือว่าปรางสามยอดถัดออกไป มาดูในสมัยทวารวดีก่อนนะครับ ได้คุณนนท่าวุ้งหรือว่าคุณวรานนท์มั่งคั่งพามาดูร่องรอยของอิฐในสมัยทวารวดี แล้วก็ได้อาจารย์พิพัฒน์กระแจะจันทร์นะครับมาช่วยให้คำอธิบาย อาจารย์พิพัฒน์กระแจะจันทร์เนี่ยขุดที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ แล้วก็พบเศษเครื่องถ้วยมากมายนะครับกว่าประมาณ 60,000 ชิ้นใช้เวลาแปลผลเนี่ยเกือบปีหนึ่งทำให้ได้ข้อมูลของพัฒนาการชั้นดินเนี่ยที่ละเอียด ข้อมูลชุดนั้นเนี่ยจะสามารถเอามาช่วยอธิบายที่นี่ได้ด้วย
เวลาเรามองภาพไงว่าที่ไหนเป็นศูนย์กลางทวารวดีปัญหาคือเราไปเอาขนาดของเมืองที่เราเห็น แต่ข้อจริงมันอาจจะต้องดูหลายๆองค์ประกอบเช่น ความหนาแน่นของเศษภาชนะดินเผาซึ่งมันบ่งบอกจำนวนประชากร ในบรรดาเมืองทั้งหลาย ในเขตภาคกลาง เมืองลพบุรีเป็นเมืองที่เจอภาชนะดินเผาทวารวดีหนาแน่นที่สุด เพราะฉะนั้นคือ แต่ละเมืองมันอาจจะมีสเกลประชากรกับ บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เท่ากันเลย แต่เราไม่สามารถจะแบบเอาแค่ โบราณสถานที่เราเห็นบนดินมาเป็น indicator ได้ทั้งหมด
อืม
สิ่งที่มันน่าทำวิจัยในอนาคตก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบ ปริมาณความแตกต่างของภาชนะดินเผาที่พบในเมืองทวารวดีทั้งหมดเลย เพื่อจะเข้าใจโครงสร้างของประชากร ซึ่งมันเป็นเรื่องคนที่เรายังไม่ค่อยได้ศึกษา
อาจารย์พาผมไปดูอิฐนิดนึงครับดูยังไงเป็นอิฐทวาครับ
ว่าดูยังไง ก้อนใหญ่ประมาณสักศอกนึง <laughs> นะก็คิดง่ายๆแล้วก็ มีแกบข้าวปน แกบข้าวก็เป็นแกบข้าวเม็ดสั้นนะ พวกนี้ก็เป็นข้าวพันธุ์ในทางชีววิทยาเขาก็เรียกจับปองนิก้า ก็คือเป็นข้าวแบบญี่ปุ่นทุกวันนี้แหละ ข้าวเหนียวบ้านเราก็อาจจะมีส่วนผสมของอันนั้นแหละแต่โดยทั่วๆไปแล้วก็แบ่งข้าวเป็น3สายพันธุ์ มีจับปองนิก้า จวานิก้าอินดิก้าแต่หลังๆก็มีการแบบยุบจับรวมกันอย่างนั้นนะให้จับปองนิก้ากับจวานิก้าไปรวมกันเลย แต่ว่าโดย
คือเวลากินมันจะได้จับติดใช่ไหมมันเลยเหนียวเหนียว
จับติดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าอาหารทวาเนี่ย ก็น่าสนใจนะ มันไม่ค่อยมีครกนะ <laughs> มันเป็นแบบเป็นหินบดยา ดูเหมือนจะเป็นอาหารแห้งเอาข้าวเหนียวจิ้มปุ๊บกินได้เลยอะไรเงี้ยไม่รู้นะ คืออิฐพวกนี้ส่วนใหญ่คือใช้ในการก่อสร้างมันคือการ ด้านหนึ่งมันเป็นวัฒนธรรมที่รับมาจากอินเดียแหละแต่อีกด้านหนึ่งก็คือมันก็เหมือนแทน หินแต่คราวนี้ ในตัวพื้นที่ภาคกลางเนี่ย ทรัพยากรเรื่องหินมันไม่ค่อยมี อิฐมันก็เลยกลายเป็นสิ่งก่อสร้างพื้นฐาน อย่างที่สองคือว่าไม่แน่ใจเนี่ยมันยังไม่มีการศึกษาชัดเจนเรื่องระบบการเกณฑ์แรงงาน คือเขมรเนี่ยมันมีระบบการเกณฑ์แรงงานที่เข้มข้นไง มันเลยทำให้หินมันกลายเป็นวัสดุหลัก ในขณะที่ทวาเนี่ยคือมันระบบการเกณฑ์แรงงานมันอาจจะอ่อนเพราะว่าเราคิดง่ายเมืองมันประกอบด้วยนครรัฐเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้น มันมี labor กระจายมันไม่ได้ถูก centralize เหมือนกับตัวเขมร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าใช้อิฐเป็นสิ่งก่อสร้างพื้นฐาน แล้วก็ใช้แกลบปนเข้าไปมากๆเพื่อที่จะ ให้การเผาอิฐมันสุกทั่วด้านหนึ่งนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราเห็นว่า ประชากรทวารมันต้องเยอะมากจนสามารถจะมี ข้าวที่เป็น surplus แล้วเอามาปนกับ อิฐพวกนี้ได้
ที่นี่อาจจะเคยเป็นบ่อน้ำในสมัยทวารวดี หรืออาจจะเพิ่งมาขุดในสมัยขอม เรายังไม่สามารถชี้ชัดได้เพราะว่าร่องรอยตอนนี้เจออิฐแค่นี้ เมื่อก่อนคงจะเจอเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนการใช้งานพื้นที่จนกระทั่งถูกรื้อไป แล้วก็ทำให้หลักฐานในสมัยทวารวดีเนี่ยเหลือเพียงเท่านี้ คราวนี้มาดูเรื่องราวในสมัยยุคขอมกันบ้าง ยุคขอมก็คือช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 17 18 คือประมาณสักปีพ.ศ. 1501 ถึงปีพ.ศ. 1800 กษัตริย์3พระองค์ที่สำคัญของขอมนะครับ ก็คือพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 พระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 แล้วก็พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยจะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 17 18 ตามลำดับ เครื่องถ้วยที่พบที่นี่คงต้องรอทางสำนักศิลปากรที่ 4 กรมศิลปากรนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเศษเครื่องถ้วยที่พบตั้งแต่การขุดปี 61 จนกระทั่งถึงปี 6566 เนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกัน คือเป็นเครื่องถ้วยหรือว่าภาชนะที่อยู่ในช่วงยุคขอมเป็นต้นมา แล้วก็จะมีกิจกรรมการใช้พื้นที่ที่หนาแน่นแล้วก็น่าสนใจอยู่ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 19 พุทธศตวรรษที่ 18 ก็คือในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ที่มีการสร้างปรางสามยอดที่เราเห็นถัดไปนี่แหละ ส่วนพุทธศตวรรษที่ 19 ก็จะตรงกับสุโขทัย แต่ว่าท้องถิ่นที่นี่เขาจะเรียกว่าอารยธรรมอู่ทอง แต่ว่าร่วมสมัยกันสุโขทัยนั่นแหละ แล้วก็หลังจาก 19 หรือว่าปลายพุทธศตวรรษที่ 19 ก็จะเข้าสู่อยุธยาตอนต้น ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 19 หรือว่าในปลายขอม อู่ทอง แล้วก็ต้นอยุธยานี่แหละ ที่พบการใช้พื้นที่มีกิจกรรมใช้พื้นที่เนี่ยอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีเครื่องถ้วยที่หลากหลายเนาะ คือถ้าของจีนเนี่ยก็จะมีเครื่องถ้วยจากเตาปู่เถียน หลงฉวน เต๋อหัว ซือเจ้า ถ้าปู่เถียนเนี่ยก็จะกำหนดอายุได้แคบหน่อย คือประมาณปี 1760 ถึงปี 1910 จากข้อมูลของอาจารย์พิพัฒน์นะครับ
อันนี้ก็เตาซือเจ้า สมัยราชวงศ์ ไม่ซ่งใต้ก็ถึงหยวน อันนี้บางปูนนะ อันนี้ก็ อันนี้เขมรเนี่ย เขมร อันนี้ก็ เหมือนกัน อันนี้ก็เขมรเนี่ย อันนี้ปู่เถียน อันนี้คือกำหนดอายุแคบๆเลยรศ1760จนถึง1910
เช่นเดียวกันกับเครื่องถ้วยแบบที่พบในเขมรอาจารย์พิพัฒน์จะใช้คำว่าเครื่องถ้วยเขมรคำว่าเขมรในที่นี้ไม่ใช่เชื้อชาตินะครับเครื่องถ้วยเขมรคือเครื่องถ้วยแบบที่พบในประเทศเขมรหรือว่ากัมพูชาโบราณ
กลุ่มหนึ่ง ก็ซ่งใต้ อันนี้ก็ราชวงศ์หยวน ในเอกสารจีนสมัยราชวงศ์หยวนเนี่ยก็จะบอกว่า
โออิชิ
ละโว้เนี่ยนำเข้าเครื่องถ้วยเคลือบเขียวเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นการเจอเคลือบเขียวเป็นจำนวนมากนี่ไม่ต้องแปลกใจเลย เพราะว่ามันสอดคล้องกับเอกสารอยู่แล้ว
กระบวนการที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการพื้นฐานของนักโบราณคดีที่หลังจากขุดแล้วเนี่ยเราจะเอาหลักฐานในแต่ละชั้นดินเนี่ยมาตรวจวิเคราะห์ว่า พบว่าเป็นเครื่องถ้วยจากเตาไหนบ้าง แล้วก็มีช่วงอายุจากพ.ศ.ไหนถึงพ.ศ.ไหนแล้วก็ในชั้นดินนั้นมีกิจกรรมหรือว่ามีข้อสังเกตอะไรบ้างที่จะสะท้อนเรื่องราวของผู้คนในยุคนั้น ผมไม่สามารถจะถ่ายจุดที่เขาขุดกันได้นะขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมถ่ายได้แต่ไกลๆเพราะว่าเขาห้ามเอาไว้ ส่วนภาชนะเหล่านี้จะคล้ายกันกับผลที่ขุดพบแล้วแล้วก็มีรายงานแล้วในปี 61 ก็เลยเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังได้ มาดูสมัยอยุธยากันบ้าง คุณพานีหลุยเจริญตั้งข้อสังเกตว่าที่นี่เป็นบ่อพักน้ำสำคัญ
ความเป็นบาลัยเก่าก็คือเป็นบ่อน้ำเดิมอยู่แล้ว แล้วพอมันมีของเดิมอยู่แล้ว ถ้าเราจะทำท่อประปามาใหม่ เราไม่จำเป็นต้องขุดใหม่ เราต้องต่อท่อมาง่ายกว่า เพื่อที่จะมาพักน้ำที่นี่ แล้วก็ให้ต่อไปที่อื่น เพราะว่าระยะทางจากบ่อเก่าบ่อแรกเลย มาถึงเนี้ยประมาณเกือบ3 กิโล เป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่มีบ่อพักน้ำค่ะ เพราะว่าระยะทางระหว่างทางที่ผ่านมาเนี่ยน้ำมันบ่ออาจจะมีแตกบ้างท่อมีแตกบ้างอะไรเงี้ย จนกระทั่งมาถึงบริเวณตรงเนี้ยน่าจะเป็นบ่อพักน้ำก่อน แล้วค่อยแบ่งมาเป็นของบ้านวิเชยนและของพระนารายณ์ราชนิเวศค่ะ โดยมีบ่อประปาอยู่ที่ปางแขกกับที่ในพระนารายณ์ราชนิเวศ
ผมคิดว่าการศึกษาแหล่งน้ำนี้หรือบ่อน้ำนี้เนี่ยน่าจะทำควบคู่ไปกับปรางสามยอด เพราะว่าการใช้พื้นที่เนี่ยมันดูหนาแน่นร่วมสมัยกันกับพระเจ้าชัยวรมันที่7บวกลบ ถ้าศึกษาดีๆนะครับ จะทำให้เราเข้าใจสภาพสังคมสภาพผู้คนการใช้พื้นที่ในช่วงเวลานั้นคือในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7แล้วก็ในช่วงหลังจากพระเจ้าชัยวรมันที่7ซึ่งก็มีกษัตริย์ลพบุรีนะครับปกครองต่อเพียงแต่เราไม่ทราบรายนามกษัตริย์ อย่างน้อยก็ 4-5 รุ่นนะครับร่วมสมัยกันกับพ่อขุนศรีนาวนำถม พ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนรามคำแหงพญาเลอไทยพญาลิไทยพญาลิไทยนี่คือร่วมสมัยกันกับสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะครับเพราะฉะนั้นจะมีช่วงเวลากษัตริย์อยู่ประมาณ 4-5 รุ่น ที่เป็นกษัตริย์ของละโวหรือว่าลพบุรีแต่ว่าเราไม่ทราบพระนาม ช่วงเวลานี้คือเราไม่ทราบข้อมูลเลย เพราะฉะนั้นเราอาจจะตั้งต้นด้วยการทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้พื้นที่ในบริเวณนี้ก่อนก็ได้ พื้นที่นี้จะมีการใช้กิจกรรมหนาแน่นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18-19 ซึ่งก็มีปรางสามยอดแล้วก็วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับที่ร่วมสมัยกัน มีอีกแห่งหนึ่งที่คุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะครับ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของปรางสามยอด คุณนนท่าวุ้งเนี่ยพาผมไปชมโบราณสถานที่นั่น วัดพระยาออก เมื่อก่อนระดับมันไม่ได้สูงแบบนี้ใช่ไหม
ก็สูงประมาณนี้แหละครับ สูงประมาณนี้ฐานก็คือจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยครับแต่นี่มันคือมันปิดไปหมดแล้วครับ
หมายความว่าที่เราเห็นสูงๆแบบนี้ก็สูงมาตั้งแต่เมื่อก่อน
ใช่ครับ สูงเท่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ประมาณนี้เลยครับ
แล้วเมื่อก่อน เป็นฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้หรือว่าเป็นฐานยาวๆเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมแบบนี้เลยครับ
แล้วก็วัดเนี่ยมันอยู่ในที่เป็นโคกสูงขึ้นมาท่วมหัว
ใช่ใช่ครับ เมื่อก่อนจะคล้ายๆกับวัดฟากเลยอาจารย์
เข้ามาชมใกล้ๆนะครับ ส่วนหัวเข่า อันนี้ของเดิมเลย คือหักแตกออกมาแล้วก็รักษาเอาไว้ ตรงนี้มีบ่อน้ำด้วยนะครับเป็นบ่อน้ำศิลาแลง โอ้โหลึกด้วย คุณผู้ชมมองไปตรงกลางภาพอะที่เห็นเป็นเงาเล็กๆอันนั้นคือปรางสามยอดนะครับตอนนี้เท่ากับว่าเราอยู่ทางด้าน หน้าของปรางสามยอด โดยสรุปก็คือสระมโนราแห่งนี้เป็นโบราณสถานสำคัญนะครับที่รักษาพัฒนาการของสังคมโบราณของลพบุรีแห่งนี้ ทำให้เราทราบพัฒนาการตั้งแต่ในสมัยทวารวดีขอมสุโขทัยอยุธยาตามลำดับ ปัจจุบันนี้ทางสำนักศิลปากรที่ 4 กรมศิลปากรนะครับกำลังขุดแต่งขุดศึกษาแล้วก็จะปรับปรุงพัฒนาให้เป็นสวนสาธารณะเช่นเดียวกันกับเป็นแหล่งเรียนรู้ พื้นที่นี้ผมคิดว่ามีความสำคัญนะเพราะว่าจะเป็นสวนสาธารณะกลางเมืองลพบุรีเลยทีเดียว แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะเข้าใจพัฒนาการตั้งแต่ในสมัยทวารวดีเป็นต้นมา คุณผู้ชมอยากให้จัดเสวนาหรือว่า ทำกิจกรรมอะไรมีไอเดียอะไรเนี่ยลองแลกเปลี่ยนส่งคอมเมนต์เข้ามาก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองปรึกษาอาจารย์พิพัฒน์ แล้วก็ปรึกษาคนท้องถิ่นอย่างมะเหมี่ยวแล้วก็นนท่าวงดู เผื่อว่าจะมีเสวนาอะไรที่ร่วมกันกับกรมศิลปากรได้บ้าง